พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ สาม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาบึงสีไฟ เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมโดยรอบบึงสีไฟค่ะรวมทั้งมีการสร้างทางจากดินที่ขุดลอกมาทำเป็นทางจักรยานทางเดินและลู่วิ่งโดยสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ การพัฒนาอุทยานบัวบึงสีไฟโดยขยายพันธุ์บัวหลากหลายสายพันธุ์จัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้และส่งเสริมการท่องเที่ยว การจัดสร้างสถานเพาะพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติเพื่อให้บึงสีไฟเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์ปลาน้ำจืดที่ควรค่าต่อการอนุรักษ์ รวมทั้งยังมีการปลูกป่าในบริเวณพื้นที่เกาะกลางบึงค่ะที่เดิมเคยถูกไฟไหม้ให้กลับมาเขียวชอุ่มดังเดิมณบริเวณพื้นที่ของโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมการเป็นทุ่งรับน้ำสำหรับการบริหารจัดการน้ำและบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ตอนบน สำหรับบึงสีไฟนะคะเป็นแหล่งน้ำสำคัญคู่เมืองพิจิตรซึ่งทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมเป็นแหล่งอาชีพเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ประกอบกิจกรรมสันทนาการต่างๆอันจะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ